สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงธรรมะธรรมนิมิตครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่ามีวันพิเศษวันหนึ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะเรียกว่าวันตักบาตรเทโวโหรณะนะบางคนก็จะเรียกแค่ว่าตักบาตรเทโวตักบาตรเทโวก็จะในช่วง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
หรือบางทีก็จะเป็นแรมหนึ่งค่ำก็คือวันรุ่งขึ้นก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ
วัดไหนจะจัดอย่างไรนะมันก็มีประวัติมีความหมายนะ เป็นยังไงครับพี่หน่อยความหมาย
ความหมายตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโวเคยไหมเอางี้ก่อนเลยว่าเคยไปไหม
ทางจากจังหวัดเนี่ยจะไปสมัยก่อนจะไปเมื่อตอนเด็ก
เหรอ เออเคยไหมแบงค์
ผมเคยตักตอนเรียนมหาลัยครับก็เขาจะมีแบบพระสงฆ์หลายๆรูปอะครับ
อืม
ก็มาให้เราตักแบบตักเรียงกันเลยครับ
อ่า แล้วก็ มีข้าวเหนียวมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ส่วนแต่ที่มหาลัยน่าจะมีข้าวเหนียวข้าวต้มอะไรพวกเนี้ยครับ
ข้าวต้มมัด เอออะไรเงี้ยอ่ะบางคนจะงงๆว่าเอ๊ะบางวัดเขาเป็นข้าวต้มมัดเขาก็พูดกันพูดกันวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีประวัตินะมีประวัติมีที่มานะครับสมัยสมัยหนึ่งเนี่ยก็คือสมัยพุทธกาลเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ โปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือพระมารดาเนี่ยพระพุทธมารดาเนี่ยได้เกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดุสิต
ครับ
แล้วพระมารดาก็ได้ลงมาที่ชั้นดาวดึงส์เพื่อฟังธรรม และพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมเนี่ย สามเดือนเลยจนสำเร็จเป็นโสดาบัน นะครับเป็นเรียกว่าพอสำเร็จแล้วเนี่ย วันที่ครบกำหนดแล้วพระพุทธเจ้าก็จะเสด็จ ลงมาจากเทวโลก นะครับจากชั้นดาวดึงส์เนี่ยแหละมาโลกมนุษย์
ครับ
นะเสด็จลงมาแล้วก็ เกิดที่เรียกว่า คนก็จะมาใส่บาตรนะประชาชนก็จะมาใส่บาตรอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะครับพอจะมาใส่บาตรเนี่ย ก็เข้ากันไม่ถึง
ครับ
นะนี่คือที่มาพอเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงก็
เข้าไม่ถึงแล้วทำไงครับ
ก็เลย ปั้นเป็นข้าวเป็นห่อแล้วก็มีหางยาวๆแล้วก็โยนกันเพื่อไปใส่บาตรแทนเพราะคนที่เข้าไม่ถึงอย่างนี้นะคนเข้าไม่ถึง
อยู่ไกลเข้าไม่ถึง
อ่า นะในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือพอออกพรรษาใช่ไหมพอวันรุ่งขึ้นถ้าก็มาตักบาตรกันอย่างเงี้ยนะ คนก็มากันเยอะเลยก็ตักบาตรไม่ไม่เข้าไม่ถึงก็เลยเป็นการ ใช้ปั้นเป็นลูกโยน
ลูกโยน
นะปั้นลูกโยนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีหางทางมะพร้าวยาวๆแล้วก็โยนเพื่อที่จะใส่บาตรเพราะเข้าไม่ถึงก็เลยกลายเป็นประเพณีกันสืบมาเลยคราวนี้
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ่ายาวกันมาเลยว่า เป็นวันที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงจากเทวโลกนะครับเสด็จมาจากชั้นดาวดึงส์ลงมาโปรดนะทั้งมนุษย์และสัตว์คนทั่วไปนะครับก็เลยเกิดพิธีกรรมนี้ขึ้นมานะครับพิธีกรรมนี้เนี่ย บางวัดเองนะตอนนี้ก็ จัดพิธี
ครับ
จำลองเรียกว่าเป็นจำลอง พระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกอย่างนี้นะครับบางที่ก็จะเป็นทางเดินให้ประชาชนมาอยู่สองข้างทาง
ครับ
อย่างนี้นะครับบางที่ก็ทำเป็นรถเลื่อนเลยคราวนี้นะรถเลื่อนก็เปรียบเสมือนเป็นการเสด็จจากเทวโลกอย่างนี้นะครับ
จำลองภาพ
จำลองภาพเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วคนข้างทางก็โยนกันโยนให้ใส่บาตรเออประมาณนี้บางวัดก็โยนจริงจัง
โยนใส่บาตร
บางวัดก็ใส่บาตรธรรมดา
ไม่โยน
อ่ะถ้าพูดถึงว่าโยนมากๆถ้าเป็นแกงล่ะอาจารย์
อ่าไม่โยน อ่า เขามักจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวต้มมัด
ส่วนมากก็คือจะใส่ข้าวสารอาหารแห้ง
อ่าถ้า
พี่หน่อยจะโยนแกงแล้วนะครับ
อ่าถ้าโยนถุงแกงก็เสียหายเลยพระอาจจะวิ่งก่อนเลย
อันนี้เดี๋ยว
ถ้าเราไปโยนถุงแกงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตแบบว่าถ้าเกิดเอาเอาเอาสมัยนี้นะเอา
อ่าอ่าอ่า ก็ดีอันนี้คือถามเป็นความสงสัยไงเผื่อเผื่อคน
อา
เอาสมัยนี้เอาสมัยนี้สมมติว่า
ไม่รู้ อ่าเด็กยุคใหม่อาจจะไม่รู้อืมอ่า
ใช่เด็กยุคใหม่อาจจะไปร่วมงานแล้วปรากฏว่าใส่เป็นเป็นต้มเป็นแกง
เอ่อก็อันนี้
แล้วเอิญโยนไปไม่โดน
อ่าอ่าจริงๆเมื่อก่อนเขาก็จะเป็น
อืม
อ่าผมก็เคยเห็นนะเออเป็นข้าวต้มมัดเป็นข้าวอะไรเงี้ยทำเป็นลูกโยน
เป็นข้าวต้มมัด ที่บ้านที่บ้านหน่อยก็ทำแต่ข้าวต้มมัด
อ่าเป็นข้าวเหนียวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นพิธีที่สืบต่อกันมา
อืม ใช่
ครับ
เรียกว่าเป็นการทำบุญในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกมานะครับพอลงจากเทวโลกมาเนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็ที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคก็เช่นกัน นะเราพูดต่อเนื่องไปเลยเนาะ บั้งไฟพญานาคเนี่ย
รวมเลยใช่ไหม
สมัยนู้นเนี่ยก็คือคือในเมืองบาดาลเนี่ยก็พญานาคก็เรียกว่ามีนิสัยดุดุร้าย
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ไปโปรดพญานาคพอไปโปรดพญานาคเนี่ยก็ทำให้พญานาคที่จากมีนิสัยดุร้ายก็เปลี่ยนเป็นไม่ดุร้ายแล้วก็เกิดเรียกว่าศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็ปวารณาตัวที่จะเป็นพุทธมามกะจะเป็น ช่วยทนุบำรุงพระศาสนาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอพญานาครู้ข่าว
ครับ
ในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกเช่นกันนะรู้ข่าวต่างคนต่างรู้เนี่ยคือมันที่แบงค์บอกว่าเชื่อมสามภพ
อา ครับ
นะเชื่อมสามภพเลยนะก็คือทั้งเทวโลกทั้งโลกมนุษย์ทั้งโลกบาดาลอย่างเงี้ยนะครับพญานาคก็รู้ข่าวเช่นกันพอพญานาครู้ข่าวก็เลยบันดาลไฟ นะครับ
ไฟขึ้นมาจากน้ำ
ขึ้นมา อ่าเป็นการ
อืม
เป็นการเปรียบเสมือนที่เขาโยนข้าวกันอันนี้พญานาคบันดาลไฟพุ่งขึ้นมา
ครับ
เป็นการแสดงความเคารพนะต่อพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นที่มาแล้วก็มีความต่อเนื่องกันนะมากมายทีเดียวแล้วในส่วนของบั้งไฟพญานาคเนี่ย โดยมากก็จะอยู่โซน แม่น้ำโขง
ครับ
นะแม่น้ำโขง
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่จังหวัดอะไรครับที่เราเคยไปกันพี่หน่อย
อ่า
ดังก็จะเป็นหนองคาย
อืม
หนองคาย
นะคะ
หนองคาย
บึงกาฬตอนนี้ก็แยกมีบึงกาฬ
บั้งไฟก็จะเป็นยโส
โซนบึงกาฬ
นะคะอืม
อ่าฉะนั้นก็ท่านใดที่ในช่วงเวลานี้นะครับสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ครับ
ถ้ากระดูปฏิทินเลยจัดกันทั้งเดือนเลยเพราะเดือนสิบเอ็ดก็จัดทั้งเดือนอย่างเงี้ยนะสิบห้าค่ำก็
แต่จริงๆถ้าภาคอีสานก็จะจัดกันหมดแหละส่วนมากนะเออจัดกันหมดแล้วนะคะ
อ่าเขาจัดเดี๋ยวนี้เขาก็จัดกันสิบวันสิบห้าวันก็มีนะจัดเป็นกิจกรรมใหญ่โตไปเลย
ครับ บั้งไฟพญานาคนี่มันไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงใช่ไหมครับพี่หน่อย
บั้งไฟก็เหมือน
ที่แบบเป็นลูกไฟลอยขึ้นมาผมไม่เคยเห็นนะครับ
อ่ามันก็มีสองอย่างแหละนะก็มีทั้ง
อืม
มันดิน
เดี๋ยวนี้ก็ของจริงของปลอมมีหมด
ดินประสิท ใช่ใช่
อืม
อ่า
คือมันมีวิธีทำเยอะเนาะพี่หน่อย
ครับ
อ่า
ก็คือไปดูแต่เด็ก
เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นประวัติที่มานะเรียกว่า
ส่วนมากไม่ค่อยได้ดู
ตักบาตรเทโวโหรณะและก็บั้งไฟพญานาคก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะหลังสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะเพราะว่าในเดือนตุลานี้ท่านที่มาชมคลิปนี้นะครับก็คงจะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาแล้ว
ครับ
มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินบุญกฐินแล้วก็พูดไปแล้วนะเทปที่แล้ว
ค่ะ
มีบุญกฐินมีเทศกาลเนี่ยตักบาตรเทโวโหรณะนะครับมี
มีหลายเทศเลย
เทศกาลบั้งไฟพญานาคนะครับแล้วก็มีกิจกรรมกินเจนะมีเทศกาลกินเจมีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ครับ เดือนตุลา
ในเดือนตุลาฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่าที่มาที่ไปให้ฟังกันว่าเขาคืออะไรกันเราจะได้รู้นะเวลาเราจะไปทำสมมติเราเห็นเขาตักบาตรมีโยนข้าวเหนียวโยนข้าวปั้นกันอย่างเงี้ยนะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อที่มาเราจะได้น้อมจิตได้ถูก
ครับ
นะน้อมจิตเลยว่าอ๋อวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก
อือฮึ
นะแล้วจะเชื่อมไปถึงสามโลกเลย
ครับ
พอเชื่อมไปถึงสามโลกเนี่ยก็เกิดพิธีกรรมอย่างนี้ฉะนั้นเวลาเราไปเนี่ยเราจะได้น้อมจิตได้ถูกนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่ที่ผมเคยบอกไปเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยนะผมอยากจะเสริมอีกนิดหนึ่งเพราะว่า คือเวลาที่เราสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเรา เวลาที่พระเจ้าท่านเสด็จมาโปรดเนี่ย แล้วถ้า บุญเราน้อยรัศมีน้อย
ค่ะ
รัศมีกายน้อยอย่างนี้นะ เราก็จะอยู่ห่างอ่ะ โอเคไหมแต่ใครที่ มีบุญมากก็ไปอยู่ข้างหน้า โอเคไหมฉะนั้นแม้กระทั่งเทวดาเหมือนกันนะ
ครับ
เทวดาเวลาพระพุทธเจ้ามาโปรดเนี่ยนะครับ เทวดาที่มีกำลังบุญมากก็จะอยู่ด้านหน้า เทวดาที่กำลังบุญที่น้อยกว่าเนี่ย รัศมีน้อยก็นู่นเลยไปอยู่ไกลสุดขอบจักรวาลอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
เนี่ยฉะนั้นที่ที่เราเคยคุยกันไปเรื่องเรื่องของการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากเนี่ย ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะครับเรื่องการสร้างบุญการสร้างบารมีเนี่ยนะเรียกว่า บารมีธรรมเนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นพอบารมีธรรมเกิดขึ้นเนี่ย เปรียบเสมือนเนี่ยอยู่แถวหน้าแถวหลังเนี่ย นะตักบาตรเทโวโหรณะก็ ก็เกิดขึ้นจากอย่างเงี้ยอยู่ไกลคนที่อยู่รอบนอกเข้าไม่ถึงก็ต้องโยนไปเห็นไหมจะทำบุญก็ยังทำไม่ถึงต้องอยู่รอบนอกอะไรอย่างนี้นะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีในเรื่องของบารมีธรรมของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้อง หมั่นฝึกฝนหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกสมาธินะพระพุทธเจ้าก็ได้บอกแล้วว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยนะ
ครับ
แต่ถ้าท่านทำจิตเป็นสมาธิได้ชั่วลัดนิ้วมือสั้นๆเนี่ยนะ ได้อานิสงส์มากกว่าการทำวัตถุทานแบบนั้นอีกฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องต่อเนื่องกันนะครับยกตัวอย่างให้เห็นว่าการที่ตักบาตรเทโวโหรณะเกิดขึ้นก็คือเกิดจากประชาชนที่เข้าไม่ถึงนะเพราะกำลังบุญน้อยบ้างอะไรบ้างเทวดาเองอยู่ไกลห่างไกลเนี่ยก็ต้องต้องใช้ลูกโยนไปอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ แต่การตักบาตรที่ผมได้ยินมาคือการ
อืม
ตักบาตรอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม
ครับ แล้วก็เป็นการอุทิศบุญให้ผู้ที่ล่วงลับ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรืออะไรกันต่าง
อืม ก็ได้ก็เราน้อมจิตให้ถึงแล้วกันน้อมให้รู้ไปด้วยว่า
ๆครับ
วันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก
ครับ
นะพอจิตเราน้อมไปด้วยนะใครที่น้อมไปด้วยโอ้บนสวรรค์เขาก็แบบเดียวกันเลยสามภพต่อเนื่องถึงกันเลยนี่ไงบั้งไฟพญานาคก็พญานาคก็ส่งลูกไฟขึ้นมาเพื่อให้เป็นการแสดงความเคารพอย่างเงี้ยนะ
อืม
คือมันเป็นช่วงเวลาของเทศกาลเป็นช่วงเวลาของของเอ่อการทำบุญอย่างนี้นะเป็นการบอกนะให้รู้ว่านี่คือพระพุทธเจ้าได้เสด็จลงจากเทวโลกแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งให้ทุกท่านก็เนี่ยน้อมจิตให้ถูกนะไม่ใช่ว่าพอบั้งไฟพญานาคเที่ยวอย่างเดียวเฮ้ยเราจะเที่ยวอะไรเราจะกินอะไรเราจะไปไหนเอ้ยเราจะชวนใครไป
เป็นเป็นประเพณีมันก็มอง
ครับ
เออคือไม่รู้เรื่องเลย
ว่าเป็นประเพณีอะ
เป็น
อะไรเงี้ย
ไม่ได้มีความหมาย
เทศกาลเรียบร้อยแล้ว
อ่าคือไม่ไม่รู้แล้วว่าอ๋อเกิดจากการแสดงความเคารพของพญานาค
ครับ อือฮึ
ที่ปวารณาตัวนะเคารพในพระพุทธเจ้านะศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะหรือตักบาตรเทโวพอเพื่อนชวนเออไปเที่ยวกันไปโยนข้าวกันอะไรนะไปโยนอะไรนะ
ชวน ครับ
อ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเอาวันนี้
แต่แต่หนูชอบนะ
เออ
ถ้าตอนที่บ้าน
ครับ
ชอบไปเที่ยวหรือไปน้อมบุญ
จำได้ไม่ใช่ก็คือถ้าว่าตักบาตรเทโวที่บ้านก็จะเตรียมเตรียมกล้วยละ
กล้วย
อ่าเตรียมกล้วยอ่าอะไรที่มันโยนได้ใช่ไหมอ่าอะไรที่มันโยนได้
ใบตอง ใช่ คือคือมีแค่ข้าวเหนียวกับ
อ่า
แต่ผมไม่เคยตักแบบโยนนะ
ขนมเขาเรียกอะไรขนม โย
อืม
อ่าลองไปสิเนี่ยแถวสมุทรปราการเนี่ยเพียบเลยนะมีโยนด้วยนะ
เนี่ยก็คือเหมือน ใช่ไหม
ครับ
เออ
ข้าวต้มมัดเนี่ยขายดี
เอออ่ะก็วันนี้ขอบคุณอ่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดม และทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน ไลน์ Square นะคะก็คุยเรื่องธรรมะนะคะเรื่องธรรมะปฏิบัติแล้วก็เรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดไม่ทราบลัคนาก็สามารถส่งรายละเอียดมาที่ at Open Down นะคะส่งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดค่ะ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ